มโหฬารงานใหญ่ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีขอเชิญเที่ยวงานต้อนรับกีฬาแห่งชาติเที่ยวเมืองกาญจนบุรีของดีเมืองสองแคว 20-29 สิงหาคม 2566 นี้ณบริเวณสนามกลีบบัวข้างสนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี คึกครื้นตื่นตามหาสนุกเลือกชมเลือกช็อปสินค้าทางการเกษตรสินค้าท้องถิ่นราคาถูกสินค้าโอท็อปไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์มหกรรมอาหารอร่อยรสเด็ดสวนสนุกชุดใหญ่และมหกรรมคอนเสิร์ตศิลปินดังทุกคืน 20 สิงหาคมประเดิมความสนุกกับศิลปินสาวแบมแบมแก้มใส
คิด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 ไม่ออก คิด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 ไม่ออก
21 สิงหาคมสุดมันกับคอนเสิร์ต SB Band
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปี
22 สิงหาคมมาแล้วเจ้าแม่รำวงคนดีแนนซี่ท็อปไลน์
เธอลูกเสี่ยเฮงฉันเป็นเพียงหลานแก๊กหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตา
23 สิงหาคมสะใจวัยรุ่นพบกับคอนเสิร์ตวงมหาหิ่ง
เธอชอบฟังแรปพี่ชอบฟังรำโอ้แม่งามคำนี้ไปมีใหม่เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดยัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคน
24 สิงหาคมสุดระทึกใจกับคอนเสิร์ต SB Band
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากัน
25 สิงหาคมสนุกกับคอนเสิร์ตก๊อปปี้พงศิษฐ์นุกแพ้ใหญ่
แค่อยากให้เหมือนเดิมถ้ายังไม่มีใครทั้งหมดทั้งใจยังรักเพียงเธอแค่อยากให้ลองมาพบมาเจอ
26 สิงหาคมสุดสนุกกับคอนเสิร์ต SB Band
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตา
27 สิงหาคมสถานใจกับคอนเสิร์ตใหญ่พบกับปูจ๋าลองใหม่ปะทะเคน้อยร้อยลีลา
เหงาเอากันไหมถ้าสบตาแล้วโดนใจเหงาเอากันไหมไม่ต้องบอกว่าเธอมีใคร เหงาเอากันไหมเสียบแทนคน
28 สิงหาคมหรรษากับคอนเสิร์ต SB Band
Okay, you ready? What a bit of a tune. Rock but it just like that.
29 สิงหาคมปิดท้ายความสนุกกับคอนเสิร์ตบอลเชิญยิ้มปะทะรำวงสอนสุพรรณโชว์
เสียใจโว้ยที่รักหักเอาเจ็บใจจัง อกหักโว้ยตามไม่ตายมีไหมดีกรีชงมา
อย่าลืมพลาดไม่ได้ 20-29 สิงหาคม 2566 นี้ ขอเชิญเที่ยวงานต้อนรับกีฬาแห่งชาติ เที่ยวเมืองกาญจนบุรีของดีเมืองสองแควณบริเวณสนามกลีบบัว ข้างสนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ต้องไปทุกวันแล้ว